สวัสดีค่ะ แม่น้องโตนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำอุบะกันเนาะเป็น วันนี้ได้กุหลาบสดมาเนาะเป็นกุหลาบร้อยมาลัยนะคะ แล้วก็เราจะทำ เอ่อ อุบะ นะคะ แล้วก็ดอกรักนะคะ ก็จะมี นี่นะคะ กุหลาบร้อยมาลัยดอกรักนะคะเข็มร้อยมาลัยแบบสั้นนะคะเราร้อยอุบะนะคะ แล้วก็เชือกเนาะ อันนี้ ข้อก็คือมาลัยซีกที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะที่ว่า จะเอามา ตรงข้อที่จะต่ออุบะนะคะเริ่มเลยนะคะ ก็ มาลัยนะคะ ถ้าเป็นปกติถ้า อันนั้นเราอาจจะใส่กลีบเลี้ยงของ เอ่อกลีบเลี้ยง พลาสติกหรือกลีบเลี้ยงของดอกรักใส่ที่นี่ก็ได้แต่อันนี้เราไม่ต้องแล้วเนาะเพราะมันมีกลีบเลี้ยงอันนี้แล้วนะคะ เราจะทำดอก ทำลูกเจ็ดนะคะ นะคะนี่นะ อุบะ ก็คือมาลัยพวงนี้มันค่อนข้างใหญ่นิดนึงเนาะ ก็เลยทำอุบะให้มันรับกันกับ ขนาดของมาลัยนะคะ ก็จะทำประมาณ เก้า ส่วน คือเก้าสายเก้าเส้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะทำประมาณลูกเจ็ดเนาะ ตัดนะคะ วันนี้วันนี้ได้กุหลาบร้อยมาลัยขนาดกำลังพอดีที่จะมาทำอุบะได้นะคะ ก็เลยไม่ต้อง แต่งอะไรอีกแต่ถ้าเราจะทำให้สวยงาม ก็ เป็นแบบลักษณะเครื่องไทยแท้ๆเลยก็อาจจะทำเป็น เป็นดอกข่านะคะ ทุกคน เดี๋ยว คราวหน้านะคะอาจจะมาทำคลิปดอกข่าให้ชมกันนะ ได้อีกหนึ่งเส้นนะคะ ขมวดก้นเนาะ แต่จริงๆถ้าเป็นงานที่ที่ค่อนข้างต้องโชว์ นั่นหน่อยนึงเนาะ อันนี้เราเอาแบบง่ายก่อนนะคะ ถ้าจะจะต้องโชว์ ออกงานใหญ่อะไรเงี้ยก็คงต้องทำเป็นดอกข่านะคะ ดอกข่าเราก็ เราจะทำได้จากกลีบของดอกไม้หลายชนิดนะคะ ได้ได้หลายอย่างเนาะ เป็นกล้วยไม้ก็ได้ เป็นกลีบของกล้วยไม้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นกลีบของดอกกุหลาบนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่นิยมกันเลยมักจะเป็นกลีบของดอกกุหลาบนะคะ ก็คือกุหลาบเนี่ยมันจะมีสีแดงสด สวย คือมีความสวยของ ในตัวของตัวกลีบ และสีอยู่แล้วนะคะ ก็จะเลยได้รับความนิยม แล้วก็กลีบของดอกกุหลาบเนี่ย คือมันไม่ต้องตัดหรือตกแต่งอะไร นะคะ ก็คือเราเด็ดกลีบมาแล้วเราก็ มาประกอบเป็นดอกข่าได้เลยนะคะ แต่ คือกุหลาบมันมีความ สวยสดเนาะ กลีบก็ค่อนข้างทนนะคะ ที่ ที่จะ แล้วก็มีความ เหนียว คือ มันก็ไม่ใช่เหนียวถึงขั้นแบบว่าไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ เมื่อเราเอาด้ายมัดไปแล้วอะ มันก็จะ ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่เนาะ ความกรอบจะน้อย แต่ก็ยังว่าล่ะค่ะ ทำงาน อันนี้ก็ต้องมีความมือเบานิดนึงเนาะ นะคะ วันนี้ก็ ใช้ ดอกรักประดิษฐ์นะคะ คือดอกรักพลาสติกนะคะ ก็ จะมีความ ขนาดของดอกรักนะคะ เท่ากันเนาะ สังเกตไหมคะ ดอกขนาดจะเท่ากัน ไม่มี ลดหลั่นกันเนาะ แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นขอ เอ่อ ตรงส่วนของดอกรัก จริงนะคะ ดอกรักสด อืม มันจะมีความลดหลั่นของดอกอะค่ะ แต่ในขณะที่เราซื้อมาเนาะ บางทีเราก็จะแบบ อะไรล่ะ มันก็ไม่ได้ขนาดที่ลดหลั่นจริงๆสักเท่าไหร่อะนะคะ เพราะว่า อืม แต่สมัยก่อนนะคะ ที่ช่วงที่เรียนเนาะ การทำ ดอกข่าเนี่ยเนาะ เอ้ย การทำอุบะนะคะ จะต้องแบบมี มีการลดหลั่นของดอกรัก <laughs> ตั้งแต่ใหญ่ไปหาเล็กนะคะ มันจะ นั่นนะ ความประณีตของ ช่าง สมัยก่อนเนาะ จะมีความปราณีต วิจิตรบรรจง งานก็จะออกมาแบบ คือ ดีงาม สวยสดงดงาม แล้วก็มีทรงคุณค่า มากนะคะ คือ งานเครื่องไทยเนี่ยนะคะ เราจะแบบ ช่างสิบหมู่ของไทยเราเนี่ยเนาะ คือมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า ที่อื่นไม่มีอะค่ะ หาดูกันได้ที่ประเทศเรา ไม่ว่าจะทำเป็น เอ่อ อย่างสมัยนี้เนาะ ก็จะมีพ็อป งานแต่งนู่นนี่นั่น ซึ่ง ซึ่งจะเป็นลักษณะของ เอาก็แล้วแต่คนชอบ อันนี้เราไม่ได้ว่ากันนะคะ ทางตะวันตก อ่า จัดเป็นดอกไม้สด ซึ่งจริงๆแม่น้องโตก็ทำอะนะคะ แล้วก็แต่จะถนัดทางเครื่องไทย แต่ก็เป็นคนที่ ที่ร้อยมาลัยไม่ค่อย เอ่อ <laughs> ได้ถึงขั้นช่างสมัยเก่าอะนะคะ ก็ได้พอ พอได้อะค่ะ พอเอามาประกอบการ ให้ได้รูปลักษณ์ที่ ที่สวยงามได้อะนะคะ เรียกว่าพอสอนลูกหลานได้นะคะ ตอนนี้เราได้เจ็ดเส้นแล้ว สอนจนหลานชายกลายเป็นหลานสาวไปคนหนึ่งแล้วค่ะ ไปไหนไปงานไหนทำงานไหนก็ เคียงบ่าเคียงไหล่กับอาเช้าแจ้งคาตาอะไรเงี้ยก็หลายหลายงานนะคะ จนเดี๋ยวนี้ก็โต ก็เป็นเด็กดีนะคะ ที่สำคัญคือเป็นเด็กดีมากนะคะ ก็ หาเลี้ยงครอบครัวช่วยเหลือพ่อแม่นะคะ ก็ภูมิใจกับเขา <coughs> เขาก็ไปเรียนต่อยอดของเขาทางด้านการโรงแรมมานะคะ มีเก่งมาก อ่า ก็มีความคิดสร้างสรรค์ดีกว่าเราซึ่งเป็นคนรุ่นเก่านะ ตอนนี้ได้ สอง สี่ หก แปด เส้นและเหลืออีกเส้นหนึ่งนะคะ จะครบเก้าเส้น เราก็จะทำประมาณเก้าเส้นนะคะ นี่เราทำแบบง่ายๆก่อนเนาะ เราจะไม่ทำแบบยากๆกัน ยากๆเอาไว้บนหลัง เราได้ครบเก้าเส้นแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาแต่ละเส้นมามัดรวมกันนะคะ ก็จะได้เป็น พวงอุบะ พวงมาลัยจะค่อนข้างใหญ่อะค่ะ ใหญ่มากพอสมควรนะคะ แต่จริงๆคือมาลัยจะไม่ใหญ่ก็ได้ แต่การที่อุบะประมาณเนี่ย เก้าพวงขนาดเนี้ยนะ มันจะทำให้ เอ่อ มีความอลังการของ ของมาลัย นะคะ แต่ก็อยู่ที่งานด้วยอีกเช่นกันนะ ถ้าเป็นงานพิธีการเป็นมาลัยข้อมือเจ้านายก็ส่วนใหญ่จะเก้าอะค่ะ โดยประมาณเนาะนะคะ จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็มามัดรวมกันนะคะ แล้วก็จะได้อุบะ พวงนะคะ จริงๆแล้วการวางบาทเนาะ มันก็จะวางให้ลดหลั่นกันด้าน อ่า อัน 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 อันในสูตรก็อาจจะแบบ อ่า ให้ ให้เป็น ให้ยาวนิดนึงเนาะ ยาวนิดนึงแล้วก็ ข้างนอกก็ให้ลดหลั่นขึ้นมา อ่า ให้ล้อมอะค่ะ อย่างเงี้ย ก็อยู่ที่เราจะประดิษฐ์ประดอยด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ อืม นี่นะคะ อืม โอเคไหมคะ สำหรับวันนี้งั้น แม่น้องโตลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ